สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้าน แล้วก็เพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของมาร์คไทบ้านก็ตามนะครับ วันนี้ก็พบกันกับผมที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับผมมาร์คไทบ้าน ตามที่หลายๆท่านร้องขอมานะครับ ว่าอยากเห็นลูกเจ้าด่างภูทรขันเต็มๆตัวนะครับ วันนี้ก็จัดให้นะครับ นี่แหละครับ ไอ้ขุนศึกนะครับ ลูกเจ้าด่างภูทรกับตัวเมียป่าหลิวตันตัวแรก ชื่อว่าเจ้าขุนศึกนะครับ ตัวนี้แหละครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ หากมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ติดกับถนนเส้นหลักนะครับ เพราะว่า รถก็วิ่งผ่าน ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายลูกเจ้าด่างภูทรไอ้ขุนศึกนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ คึกจัดแล้วนะครับ สังเกตดูปีกนะครับ ก็ เรียกว่าถ้าบ้านผมก็จะเรียกว่ากึบปีกลงดินนะครับ ก็คือคึกสุดๆ พร้อมฝึกแล้วนะครับ แถวทางอื่นเรียกว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ที่ขยับปีกอยู่นี่ คือคึกสุดๆแล้วนะครับ พร้อมฝึก ผมก็จะรอเวลาให้อายุดีกว่านี้อีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ผมก็จะเริ่มเอาไปฝึกแล้วนะครับ ตอนนี้ลงดินก็ขันนะครับ ผมเคยเอาลงกินดินนะครับ ก็ขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมต่อดิน เชือกผูกขาผมก็ผูกไว้ตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปฝึกต่อดินเป็น EP ให้ดูนะครับ ผมเคยลงไปแล้วทางช่อง YouTube ลองเลื่อนดูนะครับ มี2 EP นะครับ เจ้าตัวนี้มีคลิปวิดีโอตั้งแต่ตอนแยกออกจากเจ้าด่างภูทรเลยนะครับ แล้วก็มีตอนผูกขาอีกนะครับ นี่นะครับคึกจัดแล้วนะครับ เสียงใหญ่ประมาณเท่าๆกันกับพ่อเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นหลิวแกมนะครับ ไม่ตัน นานๆหลุดกุกนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นนกคารมจัดเหมือนพ่อนะครับคารมป่านะครับ ไม่ใช่คารมแบบฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นคารมป่าเสียงก็ทำนองป่านะครับ แค่เสียงใหญ่ครับ ตัวนี้ไม่ด่างนะครับ สีป่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงคล้ายๆกันอยู่นะครับ นี่นะครับ พ่อของเขาผมอยู่กับกรงพ่อของเขานะครับ เอามาห้อยต้นไม้เล่นนะครับ เขาก็ขันปกตินะครับ นี่ลูกนะครับ นี่ครับพ่อฟังเสียงพ่อนะครับ นี่นะครับเสียงพ่อ เดี๋ยวพาดูพ่อใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับพ่อมันนี่คือเจ้าด่างภูทรนะครับ ที่หลายๆท่านเห็นลงคลิปบ่อยๆนั่นแหละครับ ตัวเดิมครับเจ้าด่างภูทร ดูเจ้าขุนศึกต่อนะครับ นี่แหละครับเจ้าขุนศึก ก็จะถ่ายให้ชมเรื่อยๆเป็น EP EP ไปนะครับ ต่อไป EP ต่อไปก็จะเป็นฝึก นกต่อแล้วนะครับจะเป็นฝึกต่อดินแล้วนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ ก็ฟังเสียงไปก่อนนะครับวันนี้ นี่นะครับฟังคารมนะครับ ลองฟังเสียงคารมกันดูนะครับ ก็มีเรียกครูคำ เรียกคำครูคำนะครับก็มีอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ผมจะฝึกลงช่อง YouTube นะครับ ให้เริ่มดูตั้งแต่ตอน มีคลิปตั้งแต่ตอนเกิดเลยนะครับ ตอนพ่อกับแม่ยังไม่เข้าคู่กันนะครับ จนตอนนี้พร้อมฝึกแล้วนะครับผมจะทำเป็นคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นต่อดินเลยนะครับตัวนี้ การเป็นต่อดินไม่เป็นต่อดินก็ผมยังไม่แน่ใจนะครับมันต้องรอดูอีกทีเพราะว่าองค์ประกอบมันก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าผมจะถ่ายลง YouTube นะครับทุก EP นะครับ เอาเริ่มตั้งแต่ฝึกเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงรถก็ดังรบกวนนะครับ คนพูดสะดุดก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า กลับมาได้ไม่กี่คลิปอยู่เลยนะครับมันยังไม่ชินนะครับ หยุดไปนาน3 เดือนนะครับ เจ้าตัวนี้ก็อายุประมาณ 4-5 เดือนนะครับเกือบประมาณนี้แหละครับ เกือบผมจะรอสักอายุครึ่งปีนะครับถึงจะฝึก ให้ดูลายกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับลายตัว เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับเป็นลูกโทน เป็นตัวผู้นะครับสีป่า สำหรับคอกน้องๆที่ออกมานะครับ3 เดือนก็เริ่มขึ้นกันหมดแล้วนะครับ เริ่มขึ้นเริ่มขันกันแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จดคูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมออกสนามป่าแต่ว่า ตามจริงก็ต้องรออายุ1 ปีนะครับตามจริงต้องรออายุครบ1 ปี แต่ว่าตัวนี้เอาสัก6 เดือนผมก็จะเริ่มฝึกแล้วนะครับฝึกอยู่บ้าน แล้วนานๆไปค่อยออกป่านะครับเจ้าตัวนี้ ชื่อว่าไอ้ขุนศึกนะครับจำชื่อกันไว้ดีๆนะครับ เจ้าขุนศึก ก็เชื่องๆเลยนะครับไม่ดิ้นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่ดิ้นเลยครับเชื่องๆเลย เดี๋ยวจะว่าผมถ่ายอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับว่าผมอยู่ยังไง นี่นะครับทุกท่าน ผมก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผมไม่ได้อยู่ไกลนะครับ นี่นะครับมือก็จับกรงอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่อยู่ใกล้ๆเลย มันก็กล้าขันนะครับปกติเพราะว่านกตัวนี้ผมห้อยไว้ ทางเดินเข้าบ้านนะครับมันเห็นคนบ่อยมันก็จะชินนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ความเชื่อง ก็ใช้ได้เลยนะครับความเชื่องพร้อมฝึกแล้ว สำหรับไอ้ขุนศึกลูกเจ้าด่างภูธรนะครับ นี่นะครับคึกจัดแล้วครับ ให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ก็ คือปีกลงดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมฝึกเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สู้ทุกตัวครับจดกับตัวไหนก็คูหมด แต่ว่ายังไม่อยากให้คูกับนกใหญ่ๆนกเก่าๆแบบดอลล่าแบบไอ้ด่างเยอะนะครับเพราะว่า มันอาจจะทำให้นกเราหลบก็ได้นะครับเพราะว่าอายุยังไม่ดีด้วยนะครับ ก็ว่าจะรออายุสักปีหนึ่งก่อนแต่ว่าก็ฝึกก่อนนะครับเพราะว่านกมันขึ้นแล้วก็สามารถฝึกได้เลยครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปฝึกเป็น EP ลงให้ทุกท่านได้รับชมด้วยกันนะครับ ตัวนี้มีคลิปตั้งแต่ตอนเกิดมาเลยนะครับตั้งแต่ยังไม่เกิดเนอะ เอาจนให้เป็นต่อให้ทุกท่านได้ดูด้วยกันเลยนะครับสำหรับวิธีการฝึก ตัวนี้ก็ตัวผู้แน่นอนนะครับ ผมดูตั้งแต่เล็กแล้วจับตะเกียบตูดดู ตัวผู้แน่นอนครับ 100% เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับวิธีฝึก สำหรับหลายๆท่านที่ถามมา ตัวนี้ก็มีขันสะดุดนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันยังไม่คล่องนะครับเอาไว้ง่ายนกขึ้นใหม่นะครับเป็นแบบนี้ทุกตัวแหละครับ แต่ว่าพ่อมันแม่มันก็ไม่มีสะดุดนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมคิดว่าไม่สะดุดแน่นอนครับ รอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับทำนองก็ทำนองป่านะครับ สำเนียงก็ป่า นี่แหละครับ ก็มาถ่ายให้ดูแล้วนะครับหลายท่านที่อยากเห็นสำหรับ เจ้าขุนศึก ลูกด่างภูทรนะครับ กับตัวเมียป่าหลิวตันตัวแรกนะครับ ลูกด่างภูทรไม่ได้มีตัวนี้ตัวแรกนะครับ แต่ว่าเป็นลูกกับแม่นี้ตัวแรก ที่จริงลูกด่างภูทรมีเยอะแล้วนะครับ เป็นต่อแล้วก็หลายตัวด้วย ผมเคยผสมไว้เมื่อ 3-4-5 ปีที่แล้วนะครับ เป็นต่อกันหมดแล้ว เดี๋ยวมีเวลาว่างจะไปถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่า ตัวไหนลูกเจ้าด่างภูทรบ้าง เป็นสีด่างนะครับ แต่ว่าต่อได้ทุกตัว ลูกไอ้ด่างภูทร ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นต่อนะครับ ไม่น่าพลาด นี่แหละครับคึกจัดแล้ว ภาษาบ้านผมก็เรียกปีกลงดินแล้วนะครับ แบบนี้คึกจัดฝึกได้เลย ตอนนี้ลงดินอยู่บ้านก็ขันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปป่าจะถ่ายให้พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ชมประมาณเท่านี้แหละครับ สำหรับลูกเจ้า ด่างภูทรกับตัวเมียป่าหลิวตันตัวแรกนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ถ้าทำได้ผมจัดให้ทุกอย่างนะครับ จัดไปไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ วันนี้ก็จะมาประมาณนี้แหละครับ ก็ ขอสวัสดีครับ